รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบห้า ร่วมกับ Grand Audition View หนังสือพิมพ์สยามชน เสนอรายการ เส้นทางเศรษฐี
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดา และร้านมุกน้ำเพชร รับหล่อพระสร้างวัตถุมงคล บริหารงานโดยดรสุภัทราสุวรรณตานนท์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่ วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพ บริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระรามสอง ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์
คุณผู้ชมได้ฟังสาระดีๆจากหมอทุเรียนกันไปแล้วนะคะ ช่วงนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างค่ะ ไปรับฟังธรรมะและข้อคิดดีๆจากพระครูวิบูลย์พัฒนกิจเจ้าอาวาสวัดหัวกระบือกันต่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เรอิสริยะมิสไทยแลนด์เวิลด์ค่ะ ขณะนี้ขณะนี้นะคะเราอยู่กับพระครูวิบูลย์พัฒนกิจ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือค่ะ กราบนมัสการค่ะหลวงตา
จ้าเจริญพรจ้า
หลวงตาคะช่วงนี้วันก็ยังมีงานประจำปีของวัดอยู่ใช่ไหมคะ
เจริญพรช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนที่เพิ่งผ่านมาไม่กี่วัน เทศกาลงานตรุษจีนเนี่ยประชาชนคนทั้งหลายจะ เดินทางไปกราบไหว้สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทั่วทุกสารทิศที่โยมมีศรัทธาเคารพนับถือหรือว่าไปกราบไปไหว้อธิษฐานขอพรและได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาก็จะชักชวนญาติสนิทมิตรสหายไปกราบไปไหว้อธิษฐานขอพรกันเป็นประจำเจริญพร
หลวงตาคะแล้วงานประจำปีของวัดเนี่ยที่หลวงตาจัดเนี่ยค่ะมีมีกิจกรรมอะไรบ้างคะหลวงตา
เจริญพรญาติโยมท่านสาธุชน วัดกระบือจัดงานประจำปีนมัสการปิดทองหลวงพ่อโตธบกงหลวงพ่อโตหมอยาเนี่ยก็ช่วงเทศกาลตรุษจีนเป็นประจำทุกปีก็จะมีไหว้พระปิดทองกราบขอพรหลวงพ่อโตในอุโบสถแล้วก็ยังมี การทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือสนองโครงการพระราชดำริพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพ่อของเรานะแล้วก็ในปีนี้ก็ได้จัดให้มี พระธรรมเทศนามหาชาติหรือเทศเวสสันดรชาดกหยิบยกเอาการบำเพ็ญบารมีของพระเวสสันดรทั้ง สิบสามกันมาชี้แจงแสดงให้ญาติโยมท่านสาธุชนได้รับชมรับฟังกันก็ขอเจริญพร
หลวงตาคะการทำบุญนะคะมันให้อะไรกับผู้ที่ทำบุญบ้างคะหลวงตา
เจริญพร มิตรเธออวนถามว่าทำบุญได้อะไรบ้าง โยมจะได้อะไรได้ความสุขกายสุขใจ ระลึกนึกถึงครั้งใดคราใดจิตใจผ่องใสจิตใจเบิกบานแล้วก็ได้สะสม บุญกุศลไว้นะเป็นเรียกเป็นบุญต้นทุน ของ เราท่านทั้งหลายที่กระทำบุญนะ แล้วก็บุญกุศลที่ทำเนี่ยเป็นเรียกเป็นอริยทรัพย์ เป็นทรัพย์ที่เลิศที่ประเสริฐกว่าทรัพย์ใดๆทั้งสิ้นนะดินถล่มฟ้าทลายบุญกุศลของเราไม่สูญทลายไม่หายไปไหนนะบุญเนี่ยแล้วก็อย่างหนึ่งก็เป็นการเรียกเสียสละ ละกิเลสได้ส่วนหนึ่งกิเลสส่วนเบาบางหมายว่า โลภะโทสะโมหะแล้วเรียกว่าละกิเลสได้เป็นคิดบริจาคทานให้ทานเป็นการสร้างทานบารมีเมื่อบุญบารมีแก่กล้าก็สามารถจะบรรลุคุณธรรมได้เจริญพร
การทำบุญเนี่ยนะคะหลวงตาเราต้องทำบุญไปเรื่อยๆใช่ไหมคะเพื่อไปสะสมในธนาคารบุญของเราเหมือนกับการใช้เงินนะคะถ้าเราไม่หาเข้ามาเงินเราก็จะหมดไปใช่ไหมคะหลวงตา
เจริญพรการทำบุญเนี่ยเราต้องทำไปเรื่อยๆคือสะสมไปเรื่อยๆนะก็จะเสริมเพิ่มเติมมากขึ้นเหมือนกับน้ำที่หยดลงในภาชนะหรือในตุ่มโบราณบอกหยดลงทีละเม็ดทีละหยดละหยดบ่อยๆเข้าน้ำก็เต็มตุ่มได้ฉันใดบุญกุศลก็เช่นกันฉันนั้นแต่บุญกุศลเนี่ยยิ่งทำเขาเรียกยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีบุญกุศลจะส่งผลให้เรา ได้รับผลสำเร็จในการ เออสร้างบุญสร้างกุศลบางคนโยม บางคน ทุกข์ยากลำบากยากเข็นแต่พยายามเสียสละทรัพย์เล็กๆน้อยๆทำบ่อยๆแต่พอทำแล้วบุญกุศลส่งผลให้ มั่งมี บางคนเป็นเศรษฐีมาเศรษฐีได้มีหลายๆท่านที่ทำอย่างนี้เพราะไม่หวงแหนทรัพย์สมบัติแต่คิดว่าบุญกุศลทำไว้เนี่ย เป็นกำไรชีวิตแต่ว่าทำแล้วบุญกุศลส่งผลให้ ทำกิจการอะไรก็เจริญรุ่งเรืองนะฮะ ประสบผลสำเร็จสมความมุ่งมาปรารถนาเป็นสิ่งมหัศจรรย์บุญนี้เป็นสิ่งมหัศจรรย์แล้วไม่บุญไม่รู้จักหมดแล้วยังส่งผลให้เราได้รับความสุขกายสบายใจทั้ง ภพนี้และภพหน้าเมื่อล่วงลับดับชีพไปแล้วบุญกุศลยังส่งผลไปถึงภพใหม่ภูมิใหม่สืบต่อไปด้วยเจริญพร
ค่ะหลวงตาหลวงตาคะที่คุณผู้ชมมาทำบุญที่วัดเนี่ยมาถวายปัจจัยนะคะแล้วหลวงตาบริหารปัจจัยตรงนี้ยังไงคะอย่างเช่น ทราบว่าหลวงตาเอาไป สร้างอุโบสถหลังใหม่ด้วยใช่ไหมคะและอื่นๆด้วยใช่ไหมคะ
เจริญพรก็ปัจจัยที่โยมมาทำเนี่ย มาทำบุญจะได้ถ้าทำบุญ จุดนั้นบ้างจุดนี้บ้างเนี่ยก็ทางเจ้าหน้าที่ก็จะรวบรวมแล้วก็แจ้งยอดแล้วเราก็จะนำไป บริหาร ส่วน วัดวาอารามแล้วก็ยังมีบริเวณอุโบสถก็ปูหินอ่อนคือหลายจุดหลายที่เราก็ ดูจุดไหนตรงไหนควรจะทำก่อนทำหลังก็ ที่โยมได้ถวายปัจจัยมาก็เอาไปใช้บริหาร กิจการของวัดแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างตามตามความเหมาะสมเจริญพร
และทราบว่าหลวงตาให้พระที่อยู่ที่วัดเนี่ยทำงานด้วยใช่ไหมคะหลวงตา <laughs> เช่นงานเรื่องเทปูนก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะหลวงตา
เจริญพรที่วัดหัวกระบือนี่ โยมส่งลูกเต้าเหล่าหลานมาบวชเป็นพุทธบุตรเป็นบุตรพุทธเจ้าแล้วโยมน่าปลื้มใจภูมิใจพระลูกพระหลานโยมบวชแล้วไม่ได้อยู่เฉยอยู่เปล่ามาไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาศึกษาพระธรรมวินัยเสร็จแล้วก็ทำงานนวกรรมนวกรรมคืองานการก่อสร้างนะโยมจะเห็นว่าหลายๆจุดโยมที่วิ่งผ่านไปผ่านมาปรับพื้นที่ปรับปรุงพื้นที่ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยพระสงฆ์องค์สามเณรที่บวชมาแล้วหลวงตาจะถามงั้นใครถนัดด้านไหนอ้าวไปเป็นหัวหน้าฝ่ายนี้ใครถนัดด้านไหนหัวหน้าแผนกนี้ แล้วพระที่ยังไม่มีความรู้เรื่องนั้นก็เอาไปร่วมร่วมมือร่วมแรงร่วมใจฝึกงานกับพระทั้งหลายเหล่านั้นจะได้ ฝึกอาชีพฝีมือติดตัวไปด้วยอยู่ในวัดก็เป็นประโยชน์กับวัดเมื่อศึกหาลาเพศไปก็ไปเอาวิชาชีพเนี้ยไปประกอบสัมมาชีพเลี้ยงเนื้อเลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวเจริญรุ่งเรืองได้เจริญพร
หลวงตาคะมาตรการป้องกันโควิดนี้หลวงตายังทำเหมือนเดิมไหมคะหลวงตา
อ๋อที่นี่เราจะป้องกันตลอดกาลตลอดเวลาแล้วโยมเดินทางมาที่นี่แล้วไม่ต้องกลัวไวรัสโควิด ว่าจะมีพิษร้ายทำลายโยมเพราะที่นี่ มีหลวงพ่อโต พุทธรูปศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโตหมอยามีการป้องกัน ป้องกันฉีดยาฆ่าเชื้อมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมมีเครื่องเช็คอุณหภูมิมีแมสมีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือแล้วก็ทุกวันก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลดังนั้นโยมมาวัดหัวกระบือไม่ต้องเกรงว่าจะมีไวรัสโควิดจะติดโยมนะดังนั้นก็ญาติโยมท่านสาธุชนมาวัดหัวกระบือแล้วสบายใจได้เจริญพร
หลวงตาคะแล้วย้อนไปที่ ลพบุรีอะค่ะก็มีการปลูกผักที่เป็นศูนย์เรียนรู้การการเกษตรด้วยใช่ไหมคะ
เจริญพร เจริญพรที่นั่นก็จะมีพระมีเจ้าหน้าที่ปลูกผักพืชผักสวนครัวมีทั้งพริกมีทั้งกระเจี๊ยบมีมะเขือทุกสิ่งทุกอย่างก็ค่อยๆเพาะพันธุ์ไปขณะนี้เจ้าหน้าที่ของกรมการศาสนาท่านรอง ของเจ้าหน้าที่รองกรมการศาสนามาถวายสังฆทานแล้วสนใจเรื่องสถานที่อุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงขอไปร่วมมือร่วมแรงไปร่วมพัฒนาไปร่วมทำด้วยเจริญพร
หลวงตาคะการฝึกสมาธินะคะแล้วถ้าเราทำบ่อยๆเนี่ยบางคนบอกว่าจะทำให้เรามีสติปัญญาที่ดีขึ้นแล้วก็ มีการตัดสินใจหรือว่าใจเย็นลงถูกถูกไหมคะหลวงตา
เจริญพรโยมถ้าโยมฝึกสมาธิฝึกสมาธิเนี่ยจะด้วย เหตุผลใดก็ตามหรือด้วยวิธีสมาธิเจริญจิตภาวนาอย่างไรก็ตาม พอจิตเป็นสมาธิจิตแน่วแน่มั่นคงแล้ว สมองจะปลอดโปร่งแล้วก็จะนึกจะคิดจะทำอะไรจะมองเขาเรียกมองทะลุปรุโปร่ง แต่จิตใจไม่เคร่งเครียดแล้วสุขภาพร่างกายก็จะแข็งแรง และสุขภาพร่างกายจะดีปอดปอดสำคัญปอดแข็งแรง นะโดยเฉพาะถ้าโยม ฝึกสมาธิเนี่ยที่ไม่ต้องหาอะไรมากมายก็มีอยู่ในร่างกายของเราไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหนมีอยู่ใน ร่างกายของเราแล้วคือลมหายใจ ลมหายใจเนี่ยโยม พยายามให้รู้สึกรู้ระลึกรู้สึกตัวอยู่เสมอๆโยมจะหายใจเข้าหายใจออกให้รู้จิตใจตื่นอยู่เสมอ หายใจเข้าภาวนาว่าพุทธหายใจออกภาวนาว่าโธ หายใจเข้าภาวนาว่าพุทธหายใจออกภาวนาว่าโธอย่างเนี้ย จิตเป็นสมาธิ สุขภาพร่างกายแข็งแรงปอดแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บไม่มาเบียดเบียนเราได้ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเรามีสมาธิแล้วทำอะไรก็ ไม่ผิดพลาดเจริญพร
ขออนุญาตหลวงตาให้พรกับคุณผู้ชมทางบ้านที่ชมรายการอยู่ด้วยค่ะหลวงตา
เจริญพรก็ใน เจริญพรในช่วงท้ายของรายการนี้หลวงตาก็ขอฝาก ญาติโยมท่านสาธุชนว่าเราท่านทั้งหลาย เกิดมาแล้วเราเกิดมาด้วยกุศลพระบุญคุณงามความดีบารมีในอดีตจึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์จะเป็นพุทธศาสนิกชนจะเป็น พุทธพราหมณ์อินดูหรือว่าเป็นพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์อินดูอะไรก็ตามเราเกิดด้วยบุญกรรมเก่านะเกิดมาแล้ว ก็อย่าปล่อยให้วันเวลา ต้องล่วงวันผ่านไปโดยไร้ค่าไร้ประโยชน์จงพยายามใช้วันเวลา ให้มีค่ามีประโยชน์หรือใช้ ชีวิตหรือลมหายใจของเราเนี่ยให้เป็นประโยชน์ส่วนผลแก่ตัวเอง ทำประโยชน์ให้แก่ ตนเองแก่ครอบครัวแก่สังคมแก่ประเทศชาติแก่ศาสนาให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ก็จะเป็นกำไรชีวิตของเรา ถึงว่าเราจะมีชีวิตอยู่ในภพนี้ภูมินี้ระลึกนึกถึงครั้งใดคราใดจิตใจก็ผ่องใสจิตใจก็เบิกบานแล้วทำกิจการงานก็ จะไม่มีอุปสรรคประสบผลสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาถึงแม้ว่าจะต้องล่วงลับดับชีพไป บุญกุศลคุณงามความดีบารมีที่ทำไว้ไม่สูญสลายไม่หายไปไหนจะส่งผลให้เราไปเสวยสุขสมบัติในภพใหม่ภูมิใหม่สืบต่อไปนะฮะในท้ายที่สุดนี้หลวงตาพร้อมมิตรไทยเวิร์นพิธีกรพร้อมทั้งช่างกล้องช่างภาพก็ขอกราบพัฒนาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมและคุณพระอริยสงฆ์และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตสัมบกงหลวงพ่อโตหมอยาก็เชิญมาประสาทประสิทธิ์พร ให้ญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการอยู่ขณะนี้ขอทุกท่านจง ประสบความสุขความเจริญขอจงหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยจะมุ่งจะหวังประสงค์สิ่งหนึ่งประการใด ถ้าหากว่าเป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยสิ่งที่ควรและไม่เหลือวิสัยแล้วก็ขอความปรารถนาของญาติโยมทุกๆท่านนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ และจงพลันสำเร็จสมดังความปรารถนาจงทุกประการเทอญ ขอเจริญพร
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพบริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระรามสองชื่อบัญชีวัดหัวกระบือเลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือชื่อบัญชีวัดหัวกระบือเลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์
สิบนิ้ววันทามาบอกบุญ เอ่ย สิบนิ้ววันทามาบอกบุญเรียนเชิญคุณคุณ พี่น้องทั้งหลายมาทำบุญกับทางวัดหัวกระบือเราไว้ ร่วมมือร่วมใจ ร่วมกันทำบุญ
พระครูวิบูลย์พัฒนกิจขอบอกญาติมิตรนะว่าไม่มีเงินทุนจึงเรียนสาธุชนร่วมสร้างผลบุญช่วยปัจจัยเกื้อหนุนเงินทุนด้วยกัน
ร่วมสร้างอุโบสถจตุรมุขไม้สัก ให้งามยิ่งนัก ทั้งหมดสามชั้น อยากให้โครงการสำเร็จดังฝันเพื่อใช้ในการพิธีของสงฆ์
ตอนนี้ได้ลงเสาเข็มเอาไว้ ยังขาดปัจจัยสร้างโบสถ์ให้ยืนยงหลวงพ่อขอแจ้งความประส งเพราะมีเจตจำนงสร้างให้เสร็จเสียท
วัดหัวกระบือนี้เก่าแก่นักหนา
ี
เพราะได้สร้างมาสองร้อยเจ็ดสิบหกปี ตั้งแต่พศสองสองแปดหนึ่งนะสี ก็ย่อมจะมีสิ่งชำรุดทรุดโทรม
สร้างเมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยาหลักฐานมีมา นานาเทธม วันนี้จะสร้างโบสถ์อีกนะโยมจะต้องสะสมมาเงินทองมากมาย
ก็ต้องอาศัยพี่น้องทุกคน เราสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายช่วยสร้างให้เสร็จ สำเร็จดังหมายช่วยเหลือปัจจัย สร้างโบสถ์หลังนี้
บุญเหลือล้น กุศลมหาศาลเรามาร่วมกันสร้างทานบารมีปิดทองหลวงพ่อโต นิมิตหมายดีลานบุญวัดมีไทยชีวิตโคกระบือ
สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาภัยร้ายนานา ไม่มาเราลือพิธีแก้ปีชงที่ชาวพุทธเชื่อถือ วัดหัวกระบือมีมากมายประการ
ซื้อที่ดินขยายเขตวัดด้วยนะทั้งหล่อพระสร้างพระ ถวายสังฆทานโรงเรียนวัดหัวกระบือ ก็ต้องการเพื่อลูกเพื่อหลานได้เล่าเรียนศึกษา
ทำพิธีบังสกุล นอนในโลงศพ ท่านจะได้พบความสุขในชีวาการงานราบรื่นร่ำรวยเงินตราไรสิ้นโรคาชั่วอายุนา
วัดหัวกระบือบางท่านสงสัย ว่าอยู่ที่ไหนคอยเฝ้าไต่ถามอยู่ซอยเทียนทะเลสิบเก้าแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกทม
หลวงพ่อวิบูลย์เป็นเจ้าอาวาสวัดนี้มาสามสิบหกปีก็นานแล้วโน ท่านเฝ้าพัฒนา ไม่มีย่อท้อก็เสริมเติมต่อญาติโยมรู้ด
รางวัลีเกียรติยศละมากมายเหลือล้ำคนดีสีสยามรักอินนรีระฆังทองตาช่างทอง นาคราชด้วยสีเป็นสิ่งการันตีความดีผ่านมา
อีกหลายรางวัลที่ท่านได้รับ ผู้คนต่างนับถือเลื่อมใสศรัทธาพระผู้ใจบุญพระผู้เมตตาพระนักพัฒนาเรื่องชื่อลือไกล
เชิญสาธุชนทุกคนอีกทีมาสร้างบารมีสร้างโบสถ์ไม้สักกันไว้ บ้านอยู่ไกลจะมาเองก็ได้ถ้าบ้านอยู่ไกลก็โอนเข้าบัญช
ธนาคารกรุงเทพสาขาพระรามสองเลขบัญชีพี่น้องจำกันไว้ให้ดีสองสองแปดสี่ห้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าเก้าเลขนี้ไทยพาณิชย์ก็มีสาขาบางขุนเท
ี หมายเลขสองหกศูนย์สองศูนย์สองสามสี่ห้าหก
ียน
ที่ได้เตรียมพกบอกและกราบเรียนหรือจะโทรโดยตรงเบอร์ไม่เคยเปลี่ยนหรือจะโทรกราบเรียนถามหลวงพ่อวิบู
ศูนย์สองสี่หนึ่งห้าศูนย์ห้าสามสองคือเบอร์วัดนะพี่น้องท่านผู้ใจบุญ
ลย์
เบอร์มือถือศูนย์แปดเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ห้าแปดศูนย์ศูนย์หลวงพ่อรอสายทุกวัน
บอกกล่าวย้ำท้ายเชิญพี่น้องทั้งหมดร่วมสร้างอุโบสถวัดหัวกระบือด้วยกันโบสถ์จตุรมุขไม้สักสามชั้นให้สำเร็จดังฝันขออนุโมทนา